สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับเป้วีออสมือสองนะครับ วันนี้มีรถสวยหนึ่งคัน วีออสตัวประหยัดน้ำมันตัวนี้เป็นตัวสีขาวนะครับ ตัว E สีขาวและที่สำคัญนะครับ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ครบเลยนะครับ ภายในจะบอกเลยว่าเบาะมีการปรับใหม่ปรับโฉมจะเป็นเบาะลายกราฟิกแล้วนะครับ จะไม่ใช่เบาะผ้าดื้อๆนะครับ จะเป็นเบาะลายกราฟิกดิจิตอลนะครับ เพิ่มความสวยเพิ่มความเสน่ห์อ่าเรียกว่ามีเสน่ห์ให้ตัวรถนะครับ ตัวนี้ ปี สิบแปด ไมล์บอกเลยว่าไมล์ไม่ถึงแสนโลนะครับ บอกเลยเห็นแล้วรีบคว้าโอกาสเพราะว่าไมล์น้อยเนี่ยหายากนะครับ ไมล์น้อยหายากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรถที่สีเดิมทั้งคันที่เป็นสีขาวไฟหน้า เรียกว่าไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟ multi-reflector นะครับ ไฟตัดหมอกก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ สีดำกระจังหน้าจะเป็นสีดำเห็นไหมครับ สีดำ metallic นะครับ ไฟตัดหมอกมีให้ครบเลย แล้วไฟหน้าสวยๆใสๆเงาเงาวับวับแบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ลายรถสวยมากนะครับ ย้ำเลยว่าสวยจริงๆนะครับ ไม่มีนะครับ เรียกว่าไม่มีดัดแปลงสภาพสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถเนี่ยเดิมทั้งคันเกรด A ตามมาตรฐานเลยนะครับ กระจกด้านข้างเนี่ยก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับขึ้นลงได้สี่ทิศทางนะครับ จับมาพร้อมกับ แม็กนะแม็กขอบสิบห้านะครับแม็กขอบสิบห้านะครับ ยางหนาๆนุ่มๆแบบนี้นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส มีมาให้ครบเลยขอบสิบห้าสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ สภาพเดิมทั้งหมดนะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่าคันนี้ข้อดีคือกระจกนะครับ กระจกรอบคันนะปกตินะครับ มันจะไม่ได้เดิมแบบนี้ อันนี้คันนี้คือได้เดิมนะครับ เดิมๆของโตโยต้านะครับ เดิมฟิล์มรอบคันติดให้พร้อมครบแล้วนะครับ มาพร้อมกับนะครับหูจับประตูนะครับเป็นโทนเดียวรถเลยโทนโทนเอาเรียกว่าเป็นสีขาวนะครับ โทนสีขาวนะประตูเปิดปิดได้ไม่มีตกเลยนะครับ เปิดปิดได้ไม่มีตกเลยนะครับ และดูนะ และดูนะครับนี่ ผลิตนะครับ เดือนมีนาปีสิบแปดนะครับ ตรงกันในเล่มทุกอย่างนะครับน็อตเดิมสภาพเดิมไม่มีโดนชนนะครับ สีเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ให้ดูนะครับ ยันหัวน็อตเลยนะครับ ให้ดูยันหัวน็อตเลยว่าเดิมนะครับ ย้ำว่าเดิมนะครับ ดูบอกเลยว่าเอาไปใช้นะสบายใจได้เลยนะครับ สีเดิมสภาพกริบๆนะครับ ไฟท้ายใหม่ๆซิงๆนะครับ คันนี้ยังโสดยังว่างสนใจครับจับจองจับจองได้เลยนะครับ มาก็มาดูกันนะครับรายละเอียดภายในนะ เป็นเบาะลายกราฟิกนะครับ ลายกราฟิกแบบนี้นะครับ สวยคุ้มน่าใช้นะครับ และผมจะบอกว่านะครับ กระจกเนี่ยเป็นไฟฟ้าและปรับได้ตรงนี้เลยนะครับ ทั้งสี่ทิศเลยนะครับ ที่วางแก้วน้ำกาแฟมีครบเป็นโทนสีดำตัดกับ two-tone แบบนี้นะครับ และไมล์ผมบอกเลยว่า เก้าหมื่น โลเอ้ย แปดหมื่นสามพัน โลนะครับ ลำโพงดังๆแบบนี้นะครับ อ่าเป็นไงครับเครื่องเสียง ฉ่ำๆนะครับแอร์เย็นฉ่ำๆเลยเครื่องเสียงก็ตึบๆนะครับ ลำโพงมีให้ครบอยู่แล้วนะครับ แอร์ปรับได้สี่ระดับความเย็น power มีให้ครบนะครับออปชั่นให้มาค่อนข้างครบเลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับเบรกมือ manual อ่า แล้วดูหัวนงหัวน็อตโครงสร้างรถนะครับ บอกเลยว่าเดิมแท้เช่นกันนะครับ เดิมนะครับย้ำว่าเดิมเลยนะครับ เนี่ย เดิมๆนะครับ สภาพดีเลยนะครับโครงสร้างเดิมนะใครสนใจนะทักมาโทรมานะครับ โครงสร้างรถต่างๆเนี่ยได้มาเดิมแท้นะครับเม็ดองเม็ดอาร์สปอตเป็นอาร์เนี่ยเดิมๆนะครับ ไม่แกะไม่ไขไม่มีโดนชนนะครับ เอาไปใช้คุ้มๆเลยนะครับ เอาไปใช้คุ้มๆเลยนะ ใครสนใจ ทักมาโทรมาได้เลย เปิดมาฝากระโปรงเดิมนะครับ ลายเลตัวรถนะครับพวกซีลหัวนงหัวน็อตเนี่ยก็เดิมแท้เช่นกันนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมหมดเลยนะครับ ซีลเดิมนะครับ แบบนี้นะคือเดิมของแท้นะครับ เดิมแท้โรงงานนะครับ ตัวเครื่องเป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับ Dual วี ที ไอ นะครับ แบตเตอรี่อยู่ครบนะครับ ฝาหม้อน้ำต่างๆ เดิมหมดนะครับ สติกเกอร์มอกโรงงานก็อยู่ครบเช่นกันนะครับ แบบนี้นะครับรถแบบนี้สภาพแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าเห็นแล้วรีบคว้านะครับ การันตีให้รถให้เกตการันตีให้นะคือรถต้องสวยตรงปกนะครับเกรด A ไม่มีโดนชนหนัก ไม่มีคว่ำเล่มโอนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าสภาพเดิมแบบนี้แล้วนะครับ ตาปั๊มโตโยต้าต้องอยู่แบบนี้ด้วยนะครับนี่ แบบนี้และจุดต่อไปที่คนดูจุดสุดท้ายนะครับ ด้านท้ายนะ จะต้องอยู่ครบเช่นกันนะครับ ต้องอยู่ครบนะครับ ด้านท้ายนะ นี่เลยนะครับ ฝาท้ายหัวนงหัวน็อตต้องเดิมไม่มีแกะไม่มีขายนะครับ ซีลเดิมแท้ ฉนวน อยู่ครบนะครับ อยู่ครบรถใต้เกรด A ตามมาตรฐานนะครับ ท้ายต้องไม่มีโดนนะครับ ต้องไม่มีโดนต้องเป็นสวยแบบนี้นะครับไฟท้ายต้องเดิมนี่แบบนี้เลยของไทยคุยโตของแท้นะครับ แล้วมาดูจุดท้ายนะครับ ตัวบอดี้ถังยางอะไหล่นะครับ อยู่ครบไม้แรงเครื่องมืออยู่ครบเลยนะครับ สภาพนี้สเปคนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับ ซีลต่างๆเดิมหมดเลยนะครับบอดี้ถังไม่มีโดนนะครับย้ำว่าไม่มีโดนเลยนะครับ นี่ซีลเดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับ สวยสมบูรณ์คันนี้ใครสนใจทักมานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ผมเป้ วีออสมือสองขายรถ วีออสคัดเกรดเท่านั้น สรุปสุดท้ายใครสนใจ วีออสสีขาวคันนี้ ทักมาโทรมานะครับ ผมมีเลือกมากกว่า หกสิบ คัน แต่คันนี้เป็นคันที่ผมรีวิวแบบละเอียดนะครับ ให้ดูก่อนเลยนะครับ อยากดูคันไหนหรือชอบคันนี้ทักมาโทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด สนใจจับจองรีบทักรีบโทรนะครับ ผมบอกเลยมาไวไปไวแน่นอน เพราะไมล์แค่ แปดหมื่นสามพัน โล หายากนะครับ ปกติจะมีแต่หนึ่งแสนกว่าโลนะครับ คันนี้ใครเห็นแล้วรีบคว้าโอกาสนะครับ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนแค่ ห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับ สนใจรีบทักอยากได้รถรีบโทร สนใจโทรมา วันนี้เป้ต้องขอตัว เอฟ ซี ท่านลาไปก่อนกับ Vios สวยๆ คันนี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ